ในโลกที่ครั้งหนึ่ง ท้องทะเลกว้างใหญ่ยังไร้กฎหมาย และคลื่นลมคือสิ่งเดียวที่แบ่งอาณาจักรออกจากความว่างเปล่า ได้เกิดยุคหนึ่งขึ้น ยุคที่มนุษย์ธรรมดาลุกขึ้นท้าทายจักรวรรดิด้วยเพียงเรือไม้ ผืนธงหัวกะโหลก และความหิวกระหายอิสรภาพ นี่คือยุคทองของโจรสลัด ช่วงเวลาราว2 ศตวรรษที่โลกทั้งโลกต้องลอบมองทะเลด้วยความหวาดหวั่น ยุคที่ทหารรับจ้างกลายเป็น Buccaneers เมืองท่ากลายเป็นสวรรค์ของคนนอกกฎหมาย และชื่อของชายหญิงอย่าง Blackbeard Anne Bonny และ Calico Jack กลายเป็นตำนานที่ยังถูกเล่าขานมาถึงปัจจุบัน ในช่วงกลางศตวรรษที่ 17 โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ อาณาจักรสเปนที่เคยยิ่งใหญ่เหนือผืนน้ำทะเลแคริบเบียน เริ่มเสื่อมถอย ทองคำจากทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ซึ่งเคยหลั่งไหลเข้าสู่ยุโรป กลับกลายเป็นเป้าหมายของผู้หิวโหยและโลภมากจากทุกสารทิศ เมื่อมหาอำนาจยุโรปเริ่มแผ่ขยายอาณานิคม ทะเลจึงกลายเป็นสนามรบของความทะเยอทะยาน อังกฤษ ฝรั่งเศส และเนเธอร์แลนด์ ต่างต้องการแย่งชิงเส้นทางการค้า และในระหว่างการต่อสู้เหล่านั้น ก็มีกลุ่มคนที่ไม่สังกัดชาติใดเลย พวกเขาเป็นทหารรับจ้างที่ถูกทอดทิ้ง เป็นนักล่าที่สิ้นศรัทธาในกษัตริย์และพระเจ้า และเป็นผู้ที่รู้ดีว่า ทะเลเปิดกว้างพอสำหรับอิสรภาพ กลุ่มคนเหล่านี้ถูกเรียกว่า Buccaneers พวกเขาอาศัยอยู่บนเกาะ Tortuga ดินแดนเล็กๆ ทางตอนเหนือของฮิสแพนิโอลา ที่เต็มไปด้วยคนเร่ร่อน ทหารตกงาน และนักล่าหมูป่า ชีวิตบนเกาะนั้นหยาบกร้าน แต่มีอิสระ ไม่มีใครปกครอง ไม่มีใครสั่งการ และจากเกาะเล็กๆ แห่งนี้เอง กลุ่ม Buccaneers ได้เริ่มต้นสร้างตำนานของตน พวกเขาล่องเรือเล็กๆ ไปปล้นเรือสินค้าสเปน เปลี่ยนเรือธรรมดาให้เป็นเรือรบชั่วคราว ใช้ความรู้เรื่องลมและกระแสน้ำเป็นอาวุธ ไม่ต้องการชื่อเสียง เพียงต้องการเอาชีวิตรอดและอิสระ บางครั้งพวกเขาแบ่งของที่ปล้นได้กันอย่างเท่าเทียม โดยไม่มีชนชั้นหรือกษัตริย์มาบัญชาการ แนวคิดแบบนี้ในยุคนั้นแทบเรียกได้ว่าปฏิวัติ อีกฟากหนึ่งของทะเลคือ Port Royal เมืองท่าของอังกฤษในจาไมกา เมืองที่ถูกเรียกว่าเมืองคนบาปแห่งโลกใหม่ ที่ซึ่งสุรา หญิงงามและทองคำไหลเวียนไม่หยุด เป็นแหล่งพักพิงของโจรสลัด นักเดินเรือและนักผจญภัยจากทั่วทุกมุมโลก Port Royal กลายเป็นศูนย์กลางแห่งการค้าสีเทา ทองคำจากเรือสเปนถูกแลกเปลี่ยนเป็นเหล้ารัมและชีวิตที่ไม่รู้วันพรุ่งนี้ แต่โชคชะตาไม่เคยเมตตาเมืองที่สร้างบนบาป ในปี 1692 แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ได้ทำให้พอร์ตรอยัลจมหายไปใต้ทะเลในพริบตา ผู้คนหลายพันชีวิตถูกกลืนหายไปพร้อมกับเสียงคลื่น และตำนานของเมืองคนบาปก็จบลงที่ก้นมหาสมุทร แม้พอร์ตรอยัลจะดับสูญ แต่ไฟแห่งโจรสลัดกลับยังไม่มอด บุคคเนียสที่รอดชีวิตกระจายตัวไปทั่วทะเลแคริบเบียน พร้อมกับความฝันถึงอิสรภาพที่ไม่มีขอบเขต ในยุคที่เรือสเปนยังคงแล่นบรรทุกทองคำจากโลกใหม่ และในความมืดของทะเลนั้นเอง ยุคทองของโจรสลัดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อศตวรรษที่ 17 ล่วงเข้าสู่ปลายทาง ชื่อของบัคคเนียสได้แปลเปลี่ยนเป็นสิ่งใหม่ Pirates พวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อชาติอีกต่อไป แต่เพื่อความอยู่รอด เพื่อทองคำ และเพื่อชื่อเสียงบนคลื่นทะเล แคริบเบียนกลายเป็นสนามล่าที่ไม่มีผู้ใดควบคุมได้ เรือสเปนที่บรรทุกสมบัติจากทวีปอเมริกาใต้ กลายเป็นเหยื่ออันโอชะของเรือโจรสลัดที่ดัดแปลงขึ้นเองอย่างชาญฉลาด ในแต่ละคืน ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงจากคบเพลิงบนดาดฟ้า ในบรรดาชื่อทั้งหมด มีบางคนที่กลายเป็นตำนาน เอ็ดเวิร์ด ทีช หรือที่โลกรู้จักในชื่อ Blackbeard ชายผู้ถักหนวดให้ยาวรุงรังจนถึงหน้าอก สอดเชือกประทุควันไว้ในหมวก เพื่อให้ดูราวกับปีศาจจากขุมนรก เขาไม่ได้เพียงปล้นเรือ แต่ปล้นความกลัวจากใจคน เรือของเขา Queen Anne's Revenge คือฝันร้ายของกะลาสีทั่วแคริบเบียน อีกคนหนึ่งคือคาลิโคแจ็คแวคคัมผู้สวมเสื้อผ้าลายผ้าฝ้ายสีสด และชูธงหัวกะโหลกอันโด่งดัง เขาไม่ได้โดดเด่นเพราะความโหดเหี้ยม แต่เพราะมีผู้หญิงสองคนร่วมทางเดินในเรือ พวกเธอคือแอนบอนนี่และแมรี่รีด หญิงสาวที่ทิ้งชีวิตธรรมดา เพื่อคว้าดาบและอิสรภาพในท้องทะเล ทั้งคู่ปลอมตัวเป็นชายในช่วงแรก ก่อนจะเปิดเผยตัวตนท่ามกลางการต่อสู้ และกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าในโลกที่ผู้ชายครอง ระหว่างปี 1700 ถึง 1715 เรือสินค้าหายไปทุกสัปดาห์ ทองคำถูกปล้นจนประเทศมหาอำนาจเริ่มเดือดร้อน อังกฤษจึงเริ่มออกพระราชกฤษฎีกา ให้ล่าตัวโจรสลัดไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน กัปตันวูดส์โรเจอร์ถูกส่งไปปกครองเกาะบาฮามาสเพื่อกวาดล้างโจรสลัดจากนัสเซา ซึ่งกลายเป็นเมืองหลวงของโจรสลัดโลก ในเวลานั้น นัสเซาไม่ต่างจากอาณาจักรที่ไร้กษัตริย์ โจรสลัดจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลมารวมตัวกัน ตั้งสภา แบ่งของปกครองกันเอง ใช้ธงหัวกะโหลกแทนสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ไม่มีศาสนา ไม่มีชาติ ไม่มีเจ้านาย มีเพียงคำว่าเสรีภาพที่ทุกคนยึดถือ แต่เสรีภาพนั้นก็เหมือนคลื่น สวยงามแต่ไม่จีรัง เมื่อมหาอำนาจยุโรปเริ่มรวมกำลังทางเรือ การล่าครั้งใหญ่ก็เริ่มขึ้น เรือของแบล็กเบียร์ดถูกตามล่าจนถึงชายฝั่งอเมริกา คาลิโคแจ็คถูกจับพร้อมแอนและแมรี่ที่กำลังตั้งครรภ์ เสียงปืนและควันไฟค่อยๆ ลบชื่อของพวกเขาออกจากประวัติศาสตร์ แต่ในความเงียบหลังพายุยังคงมีเรื่องเล่าของพวกเขาลอยอยู่เหนือคลื่น เสียงหัวเราะของโจรสลัดในเร่ารำ กลิ่นเกลือในลมทะเล และคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้จนถึงวันนี้ว่า แท้จริงแล้ว อิสรภาพที่พวกเขาตามหานั้น เคยมีอยู่จริงหรือไม่ หลังสงครามสืบราชบัลลังก์สเปนสิ้นสุดลงในปี 1714 ทะเลแคริบเบียนเงียบสงบลงชั่วขณะ แต่ความสงบนี้กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการล่าครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โจรสลัด จักรวรรดิยุโรปที่เคยใช้โจรสลัดเป็นเครื่องมือในสงคราม เริ่มมองว่าพวกเขาเป็นภัยมากกว่าพันธมิตร เมื่อไม่มีศึกใหญ่เหลือให้ต่อสู้ เหล่าทหารรับจ้างและกะลาสีที่เคยออกรบในนามกษัตริย์ กลับไร้ที่ไป ไม่มีเงิน ไม่มีบ้าน และสิ่งเดียวที่พวกเขายังมีคือเรือ ปืน และความคุ้นชินกับการสังหาร โจรสลัดจึงกลับมาอีกครั้ง ในฐานะอาชญากรแห่งทะเลหลวง หลังพายุใหญ่ในปี 1715 เรือสมบัติของสเปนจำนวนมากอับปางใกล้ชายฝั่งฟลอริดา ทองคำจำนวนมหาศาลจมอยู่ใต้ทราย ข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วโลก และไม่ช้ากองเรือโจรสลัดก็หลั่งไหลมาราวฝูงอีกา เพื่อแย่งชิงสิ่งที่สเปนเรียกว่าสมบัติของพระเจ้า เมืองนาซอ ซึ่งเคยเป็นอาณาจักรโจรสลัดเริ่มเปลี่ยนสี ราชนาวีอังกฤษส่งกัปตันวูดส์โรเจอร์สมาพร้อมคำสั่งขจัดโจรสลัดให้สิ้นซาก เขานำกฎหมายใหม่มาปักไว้กลางท่าเรือ ใครยอมจำนนจะได้รับอภัยโทษ คำประกาศนั้นเป็นทั้งสัญญาและคำพิพากษา โจรสลัดบางส่วนยอมมอบตัวเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่หลายคนเลือกที่จะสู้ต่อ แม้รู้ว่าปลายทางคือความตาย ในปี 1718 เสียงปืนดังก้องเหนือเกาะออกคราโคกทางตอนเหนือของแคริบเบียน ที่นั่นคือฉากสุดท้ายของ Blackbeard ชายผู้ครั้งหนึ่งทำให้โลกทั้งทะเลสะท้าน เขาถูกล้อมโดยเรือรบอังกฤษนำโดยกัปตันโรเบิร์ตเมนาร์ด การต่อสู้กินเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง แต่ทิ้งร่องรอยไว้ในตำนาน เมื่อควันปืนจางลง ร่างของ Blackbeard ล้มลงกลางดาดฟ้า มีบาดแผลจากกระสุนและดาบบนร่างกายมากกว่า 20 แห่ง เสียงคลื่นยังคงซัดเข้าฝั่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่สำหรับโจรสลัดทั้งหลาย มันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบ หลังจากนั้นการล่าขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ จากทะเลแคริบเบียนสู่ชายฝั่งแอฟริกาและมหาสมุทรอินเดีย เรือรบอังกฤษ ฝรั่งเศส และดัตช์ร่วมกันกวาดล้างทุกเส้นทางเดินเรือ และชื่อของโจรสลัดที่เคยเป็นตำนาน ถูกจารึกไว้ในเอกสารศาลแทนแผนที่สมบัติ ทะเลแคริบเบียนที่เคยเปี่ยมด้วยเสียงหัวเราะ เล่ารำ และเสียงปืน เริ่มกลับสู่ความเงียบ เหมือนคลื่นที่กลืนซากของยุคทองไว้ในความลึก ไม่มีใครรู้ว่าในก้นทะเลนั้นมีทองคำหรือเพียงความฝันที่พังทลาย และในความเงียบงันนั้นเอง เรื่องราวของยุคโจรสลัดกำลังจะจบลงในที่สุด หลังปี 1725 โลกแทบไม่เหลือโจรสลัดอีกแล้ว ท้องทะเลที่เคยเต็มไปด้วยเรือธงหัวกะโหลก กลับกลายเป็นเส้นทางการค้าปลอดภัย ภายใต้การคุมของราชนาวี แต่ยังมีชื่อหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงเสมอ บาโทโลเมล โรเบิร์ตส์ หรือที่คนเรียกว่า Black Bart ชายผู้ถูกขนานนามว่าเป็นโจรสลัดที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ เขาปล้นเรือมากกว่า 400 ลำ ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปี แต่ก็เป็นหนึ่งในคนสุดท้ายที่ยังเชื่อว่าโจรสลัดมีเกียรติของตนเอง โรเบิร์ตส์มีระเบียบวินัย เขาไม่ดื่มสุรา ไม่ก่อคดีในเมืองท่า และตั้งกฎสำหรับลูกเรือ ห้ามเล่นการพนัน ห้ามทะเลาะวิวาท ทุกอย่างต้องตัดสินด้วยการลงคะแนนเสียงเท่านั้น มันคือประชาธิปไตยเล็กๆ กลางทะเลหลวง ที่ขัดแย้งกับสังคมเผด็จการในยุคนั้นอย่างสิ้นเชิง แต่โลกภายนอกไม่ยอมให้เสรีภาพแบบนั้นคงอยู่ ในปี 1722 เรือรบอังกฤษชื่อ Swallow ได้พบเรือของโรเบิร์ตส์ใกล้ชายฝั่งแอฟริกา การต่อสู้เกิดขึ้นรวดเร็วและโหดร้าย กระสุนปืนใหญ่เพียงลูกเดียวเจาะเข้าไปในหน้าอกของโรเบิร์ตส์ และเขาก็สิ้นชีวิตทันที ขณะยังถือธงหัวกะโหลกไว้ในมือ ลูกเรือของเขานำร่างโยนลงทะเลตามคำสั่งสุดท้าย เพื่อไม่ให้ศัตรูได้ศพไปประจาน และเมื่อร่างของเขาจมหายไปในคลื่น ยุคทองของโจรสลัดก็จบสิ้นลงอย่างแท้จริง หลังจากนั้น กษัตริย์อังกฤษประกาศกวาดล้างครั้งสุดท้าย ธงหัวกะโหลกถูกห้ามใช้ และคำว่า pirate กลายเป็นเพียงคำเล่าที่ถูกกระซิบในโรงเหล้า แต่เวลาผ่านไป เรื่องราวของพวกเขากลับไม่ตาย มันถูกเล่าซ้ำในหนังสือ ผืนผ้า และบทเพลงลูกทะเล เด็กๆ ในยุคต่อมาเริ่มฝันถึงสมบัติที่ถูกฝังไว้บนเกาะร้าง เริ่มพูดถึงแผนที่สมบัติและ X marks the spot แม้มันอาจไม่เคยมีอยู่จริงเลยก็ตาม โจรสลัดจากโลกแห่งความจริง ค่อยๆ กลายเป็นตำนาน จากฆาตกรกลายเป็นวีรบุรุษ จากคนไร้บ้านกลายเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ แม้ยุคทองของโจรสลัดจะจบสิ้น แต่จิตวิญญาณแห่งอิสรภาพของพวกเขาจะยังล่องลอยอยู่เหนือคลื่นตลอดกาล